สวัสดีครับ มีคำถามจากหลายๆท่านนะครับว่าเรามีโรคประจำตัวแต่ละอย่างเนี่ยหรือว่าเราทานยาบางอย่างอยู่นะครับจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่า แล้วก็มีกรณีไหนบ้าง ซึ่งเราไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมเห็นถามเข้ามาในคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็คาดว่าในอนาคตผมคงจะตอบทุกท่านไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องทำงานแล้วก็อยู่เวรค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าเรื่องนี้กันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนนะครับ จริงๆเนี่ยมีหลักๆแค่ข้อเดียวเลยก็คือว่าเราแพ้วัคซีนตัวนั้นนะครับ คือถ้าเราเคยแพ้วัคซีนชนิดอื่นๆมาก่อนเนี่ยจริงๆไม่มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนโควิดสักตัวเลยนะครับ ถ้าเราฉีดวัคซีนของโควิดเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสองเข็มนะครับก็ยกเว้นของ Johnson and Johnson ซึ่งเป็นเข็มเดียวนะครับ วัคซีนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสองเข็มหมดในปัจจุบันนี้นะฮะทีนี้ถ้าเราฉีดเข็มแรกแล้วมีอาการแพ้รุนแรงที่เรียกว่า anaphylaxis นะครับซึ่งอาการก็คือ เราอาจจะมีอาการหายใจไม่ได้เหนื่อยหอบแน่นหน้าอกนะครับ ความดันตกนะฮะหน้ามืดนะครับพวกนี้หัวใจจะเต้นเร็วนะครับแตกต่างจากอาการที่มีรายงานทางทีวีที่เราเห็นนะครับก็คืออาการที่คนไข้หน้ามืดเป็นลมแล้วหัวใจเนี่ยเต้นช้านะครับ anaphylaxis นี่มันจะเต้นเร็วแต่ว่าถ้าเป็นอีกภาวะหนึ่งซึ่งเป็นภาวะเป็นลมธรรมดาหรือที่เราเรียกว่า vasovagal syncope เนี่ยคือพวกนี้หัวใจมันจะเต้นช้านะครับพวกนั้นไม่มีอันตรายใดๆก็เหมือนคนที่ไปเจาะเลือดแล้วก็เป็นลมธรรมดาทั่วไปนะฮะให้นอนลงนะครับพักสักพักก็จะหายแต่ว่าถ้าเป็น anaphylaxis เนี่ยคือจะรุนแรงหายใจไม่ออกนะครับความดันตกนะครับ พวกนี้จำเป็นจะต้องให้ยา ฉับพลันนะครับอาการพวกนี้ส่วนมากก็จะเกิดในประมาณสามสิบนาทีนับตั้งแต่ที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงต้องนั่งรอสามสิบนาทีนะครับในหลังจากการฉีดวัคซีน มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดอาการแพ้ก็จะเกิดในสามสิบนาทีนี้นะครับมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไปเกิดนอกเหนือจากนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เกิดในเก้าสิบ ในในสามสิบนาทีเนี่ยก็จะเกิดในช่วงวันแรกนะครับจะไม่เกินวันแรกซะส่วนใหญ่นะครับเลยจากนั้นไปเนี่ยถ้ามีอาการส่วนมาก โดยมากเราจะไม่คิดว่ามันจะเป็นจากตัววัคซีนที่แพ้นะครับ นั้นตรงนี้จึงเป็นข้อห้ามข้อเดียวเลยถ้าเราฉีดตัวหนึ่งแล้วเรามีอาการหลังจากเข็มแรกเนี่ย เข็มที่สองจะต้องไปฉีดตัวอื่นนะครับเราไม่สามารถฉีดตัวเดิมได้เนื่องจากว่าอาการแพ้แบบ anaphylaxis มันจะรุนแรงขึ้นในเข็มที่สองนะครับวิธีการแก้ anaphylaxis เนี่ยก็คือศูนย์ที่ฉีดวัคซีนก็จะมียาอยู่แล้วนะครับเป็นยาชื่ออะดรีนาลีนหรือว่าเอพิเนฟรินนะครับ ตัวนี้เป็นยาฉีดเข้ากล้ามนะครับซึ่งปกติเราจะฉีดเข้ากล้ามขานะครับ อันนี้ง่ายมากเข็มเดียวแล้วก็รับการรักษาไว้ในโรงพยาบาลดูแลต่อได้นะครับตรงนี้ก็รักษาไม่ยากแล้วก็ทุกๆที่เนี่ยมันสามารถให้การรักษาแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็มีกรณีอื่นๆนะครับ ซึ่งสอบถามกันเข้ามานะครับว่ามีโรคประจำตัวเช่น ทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่ รับประทานยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ไหม คำตอบก็คือฉีดได้และไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจเลือดแต่อย่างใดก่อนที่เราจะทำการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วถ้าเราทานยาไม่ว่าตัวไหนเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องหยุดนะครับก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะครับ คนที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าทานยาต้านเกล็ดเลือดหรือยายาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยเวลาที่เราฉีดวัคซีนมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าเราควรจะกดบริเวณที่เราฉีดวัคซีนไว้สักประมาณห้านาทีนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะลดอาการช้ำหรือว่าอาการที่มีเลือดออกใกล้ๆบริเวณที่ฉีดวัคซีนได้ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าเราไม่กดเนี่ยบางทีอาจจะกลายเป็นก้อนเลือดอยู่ใต้นั้นก็ได้นะครับถ้าเรากดไว้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีปัญหานะฮะ ข้อต่อไปก็คือ คนที่มีอาการบางอย่างนะครับยังไม่ควรฉีดวัคซีนเช่นถ้าเรามีไข้อยู่นะครับหรือว่าเรากำลังมีผื่นแพ้หรือแพ้อะไรสักอย่างอยู่หรือมีโรคประจำตัวที่ยังควบคุมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นไทรอยด์เป็นพิษที่ยังควบคุมไม่ได้นะครับโรคหัวใจที่กำลังเป็นหนักๆเราก็คุมคุมอาการไม่ได้พวกนี้หรือว่าคนไข้ที่รับการรักษาไว้ในโรงพยาบาลด้วยอาการต่างๆที่ต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้อง เอ่อเราจะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่ให้วัคซีนในขณะที่มีอาการดังกล่าวก็คือมีไข้สูงนะครับโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุหรือเราทราบสาเหตุก็ตามนะครับจำเป็นต้องรักษาตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ คนที่มีอาการผื่นแพ้ต่างๆควรจะให้หายซะก่อนนะครับหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่จำเป็นต้องรับแอดมิดไว้ในโรงพยาบาลแล้วอาการมันหนักในช่วงนั้นนะครับอาจจะต้องเลี่ยงวัคซีนไปก่อนเหตุผลที่เราต้องทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวจะมีปัญหานะครับแต่เรากลัวว่าถ้าเรามีผลข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเราจะแยกไม่ได้ว่ามันเป็นจากโรคที่คุณเป็นอยู่ก่อนนะครับหรือว่าเป็นเป็นจากตัววัคซีนกันแน่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะพิจารณาเป็นรายๆไปเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาคือมีเรื่องที่ถามเข้ามาก็คือเรื่องของกาแฟนะครับว่าห้ามจริงหรือเปล่านะครับกาแฟเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ให้กินเพราะว่าเขาจะป้องกันว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วมีการหัวใจที่มันเต้นเร็วขึ้นมาเนี่ยต้องการแยกให้ได้ว่าตกลงมันเป็นจากวัคซีนจริงหรือเปล่านะครับถ้าเราทานกาแฟเนี่ยหัวใจเราอาจจะเต้นเร็วได้จากตัวคาเฟอีนที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็นับไปถึงคาเฟอีนจากอย่างอื่นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นชาเขียว ชาชนิดต่างๆหรือว่าน้ำอัดลมซึ่งมีคาเฟอีนนะครับพวกนี้ก็จะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะแยกลำบากจากว่าหัวใจเต้นเร็วเนี่ยเป็นจากตัววัคซีนเองหรือเป็นจากตัวคาเฟอีนที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่รับประทานกาแฟชาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหยุดแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรารับประทานเป็นประจำเนี่ยทั่วไปหัวใจของเราจะไม่มีการตอบสนองในทางที่เกิดหัวใจเต้นเร็วต่อการกินสารคาเฟอีนในปริมาณที่เราเคยกินอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ไม่มีความจำเป็นหรือว่าต้องไปหยุดหรือต้องงดหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะครับ ต่อไปก็คือ มี คนอาจจะได้ข่าวนะครับในช่วงที่มีวัคซีน roll out ที่อเมริกาครั้งแรกนะครับก็คือมีการฉีดวัคซีนของ Pfizer แล้ว Moderna ให้กับ กลุ่มคนสูงอายุใน nursing home นะครับแล้วก็มีรายงานการเสียชีวิตออกมาอ่าตรงนี้ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาเสียชีวิตจากอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นจากโรคประจำตัวของคนไข้เองดังนั้นจึงมีคำแนะนำออกมาว่าถ้าเกิดว่าคนที่อายุมากๆมีโรคประจำตัวเยอะมากๆแล้วติดเตียงนะครับเอ่ออาการก็คืออ่อนแอมากๆโดยที่เราคาดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินช่วงประมาณสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ให้เราพิจารณาให้หนักนะครับว่าเราจะฉีดวัคซีนดีหรือไม่ดีเพราะว่าบางครั้งฉีดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วว่าแล้วก็อาการข้างเคียงยกตัวอย่างเช่นมีไข้เพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ เพลียพวกนี้ก็จะทำให้คนไข้ไม่สามารถดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารได้เพราะว่าร่างกายอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมีผลข้างเคียงจากวัคซีนตัวนี้ซึ่งในคนที่อายุน้อยเนี่ยจะไม่มีปัญหากับตรงนี้นะครับถึงจะมีอาการก็สามารถทนได้นะครับแต่ในคนที่อายุเยอะมากๆแล้วก็อ่อนแอมากๆนะครับถ้ามีอาการพวกนี้ก็อาจจะทำให้เขาไม่ไม่สามารถรับประทานอาหารรับประทานน้ำได้เพียงพอก็เกิดปัญหาแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมานะครับตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ ออกมาเตือนนะครับว่าควรจะระวังในคนกลุ่มนี้ไว้ด้วยแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็คือเอ่อถ้าเราทานยากดภูมิต้านทานอยู่นะครับเราจะทำยังไงบ้างนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยเราทราบว่าคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมินะครับมีโรค เอส แอล อี เอ่อโรครูมาตอยด์นะครับหรือปลูกถ่ายอวัยวะที่ต้องได้รับยากดภูมิต่างๆเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อวัคซีนได้ไม่ค่อยดีเท่ากับคนที่มีภูมิต้านทานปกตินะครับหรือคนที่มีโรค เอช ไอ วี ที่ค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยต่ำมากๆก็คือต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยอาจจะมีการตอบสนองต่อวัคซีนที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข้อห้ามแต่อย่างใดในการฉีดวัคซีนนะครับข้อห้ามที่ปกติเรากังวลในคนกลุ่มนี้ก็คือวัคซีนเชื้อเป็นนะครับเพราะว่าเชื้อเป็นเนี่ยเข้าไปอยู่ในคนที่ภูมิต้านทานต่ำอยู่เนี่ยมันจะสามารถแบ่งตัวแล้วเกิดเป็นโรคขึ้นมาได้นะครับ อย่างไรก็ตามวัคซีนโควิดทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยเป็นเชื้อเป็นนะครับ ทุกตัวไม่สามารถแบ่งตัวได้เมื่อเข้าไปในร่างกายดังนั้นจึงไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นข้อห้ามในคนไข้กลุ่มนี้นะครับเพียงแต่ว่าการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่านะครับ เอ่ออย่างไรก็ตามขณะนี้ก็มีการศึกษานะครับอยู่ในอยู่ในขั้นตอนการศึกษาว่าการลดยากดภูมิหรือว่าการหยุดยากดภูมิบางตัวเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ย จะช่วยให้การตอบสนองต่อวัคซีนดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือทางทฤษฎีเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยว่าท่านสามารถหยุดการกินยาพวกนั้นได้หรือเปล่านะครับการหยุดการกินยาหรือว่าการลดขนาดก็อาจจะทำให้ตัวโรคที่ที่เป็นอยู่เนี่ยกำเริบขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็เป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นจึงต้องเป็นการปรึกษาแพทย์เป็นรายๆไปนะครับว่าสามารถทำเช่นนั้นได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับกรณีเคสปลูกถ่ายปอดของผมเนี่ยที่ผมดูแลอยู่ ผมก็จะพิจารณาดูว่าคนไข้ไม่มีปัญหานะครับในแง่ของการต่อต้านปอดแล้วก็อาการคงที่มาเป็นเวลานาน ผมอาจจะให้หยุดยาบางตัวนะครับก่อนที่จะไปฉีด แล้วก็พอฉีดแล้วหลังจากนั้นเราค่อยให้ยากลับเข้าไปใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งต้องรอการศึกษาต่อไปนะฮะยังไม่เป็นคำแนะนำที่ชัดเจนนะครับ ถ้าจะทำก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเราสามารถทำได้ไหม และการหยุดไปแล้วเนี่ยจะมีอันตรายต่อโรคของที่เราเป็นอยู่เดิมหรือเปล่านะครับ ออนอกเหนือจากนั้นมี คนถามเกี่ยวข้องกับโรคเลือด ต่างๆเช่นโรค จี ซิก พี ดี นะครับ หรือว่าแพ้วัคซีนหลายๆตัว หรือว่าแพ้ยาซัลฟา แพ้ยาเพนิซิลลิน แพ้ยาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานานะครับ หรือว่ามี โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน เคยเป็นอัมพฤกษ์ก่อนนะครับ มีโรคหัวใจเคยทำบายพาสทำ stent ไปนะครับ หรือว่า บางคน มีทานยาบางอย่างอยู่จำเป็นต้องหยุดหรืออะไรอย่างนี้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือไม่มีข้อไหนเป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนเลยนะครับ สามารถฉีดได้ทุกกรณี ไม่จำเป็นต้องหยุดยา ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย เนื่องจากว่ามีเคสบางเคสที่มีความกังวลและความกลัวมากนะฮะ เวลาไปฉีดเนี่ยอาจจะมีอาการเป็นลมได้ก็คล้ายๆกับเวลาที่เราไปเจาะเลือดหรือว่าการที่เราไปบริจาคเลือดแล้วเราเป็นลมขึ้นมานะครับ เพราะว่าพวกนี้แน่นอนว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ขึ้นมาทุกๆคนจะต้องตกใจถูกไหมฮะ แล้วถ้ามันออกมาในข่าวก็ทุกคนก็จะต้องตกใจเช่นกัน เพราะคิดว่าน่าคืออาการข้างเคียงของวัคซีนซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะฮะ มันเป็นอาการที่เรียกว่า vasovagal syncope ก็คือเป็นการเป็นลมปกติ พวกนี้ไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อาการมันจะดูน่ากลัวเช่นว่าอยู่ๆก็หน้าซีดไปเลยนะครับ แล้วก็หมดสติไปหรือว่าล้มลงทันทีนะฮะ หรือบางคนมากกว่านั้นคืออาการจะคล้ายกับชักมีอาการกระตุกนะครับ เกร็งได้ แต่พวกนี้เนี่ยมันเป็นชั่วคราวแล้วมันก็หายแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรระยะยาวแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นที่รู้จักทางการแพทย์ดีอยู่แล้วนะครับ การป้องกันภาวะนี้เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะครับ คืออันแรกเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เพียงพอก่อนที่เราจะไป อย่าปล่อยให้ท้องว่าง อย่าปล่อยให้เราขาดน้ำหรือว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วไปฉีดวัคซีนในวันถัดไป โอกาสที่เราจะมีอาการเป็นลมเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในคนที่ มีโรคโลหิตจาง เช่นเป็นประจำเดือนอยู่เก่านะครับ หรือว่ากำลังมีประจำเดือนเนี่ย พวกนี้จะเป็นลมง่ายกว่าคนทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะฮะ หรือบางคนที่ เพิ่งเข้ากะมาใหม่ๆ แล้วก็จะไปฉีดวันพรุ่งนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วไปฉีด เพราะว่าคนพวกนี้ก็เป็นลมง่าย หรือว่าคนที่มีความกังวลเป็นทุนเดิมง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เป็นโรควิตกกังวลนะฮะ หรือว่าเจออะไรนิดนึงเรากลัวนะครับ กลัวเข็มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนพวกนี้ก็จะเป็นลมง่ายกว่านะครับ แต่ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้อง ดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีน ถ้าท่านไม่ได้ทานมันอยู่เป็นประจำนะครับ ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะฮะ ก็หวังว่าตรงนี้คงจะตอบคำถามของหลายๆคนได้นะครับ แล้วคงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ลองมาฟังแล้วก็แชร์ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ